ไก่เตือนเอ้ย กันเตือนตั้งบ้าน ลูกสาวขี้คลาน นอนให้แม่ปลุก ช่วยได้ดำควาน ทิมหวานดังปลุก นอนให้แม่ปลุก แล้วไก่เตือนเอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาอัปเดต สัตว์ปีกในป่าโปร่งกันลาวนะครับ หลังจากที่ไม่ได้นำเสนอสลายวัน วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเดินชมนะครับ มาเยี่ยมมาเยือน มาเล่ว่า สภาพเป็นพันธุ์กันมั่ง เล่แล้วก็ยังอยู่ดีอยู่นะครับ มีการหยิกจิกหยิกตีหยิกยอกคุยเคียงหากินกัน ซึ่งตอนนี้ ที่มาตามทำวิดีโอทำภาพนี่นะครับ ก็เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้ว หลายๆตัวก็ต่างหยิกลายกันเพื่อที่จะ ไปหาต้นไม้รังนอน ตื่นคนนะครับ ฝูงไก่เตือนมันตื่นคน ข่าวไกลไม่ได้ก็เลยต้องท้ายไปจักไกลนะครับ เดินยองก็ปล่อย ท้ายจากไกลไกลเข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับพอเข้าไปใกล้เขาก็ วิ่งหนี ทีนี้ถ้าจะซูมก็ภาพมันแตก กันเลยนะครับเห็นภาพไกลๆแบบนี้ ก็สวยดีนะครับนะสวยไปตามสภาพ ไล่ตัว คุยเคียงหากิน บินตามหลังกันไปวิ่งตามหลังกันไป พอผูเข้าไปไกลเขาก็วิ่งหนีไป ก็เดินตามกันไปนะครับเดินตามกันไป เพราะว่าตอนนี้เขาคุยเคี้ยอยู่ในตีป่ายางตีเตียน ตีโล่ง โอ้ก็เลยไม่มีตีแอบนะครับ เลยส่ง ตัวซับไปจากไกลๆเห็นจัดมังมาจัดมังนะครับนะ แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ได้รู้ได้ทราบอยู่ ว่าเขาก็มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ สังเกตจากการ วิ่งลาย หยิกจิกคุยเกี้ยงหากินนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของอีกมากมาย ตอนนี้เขาก็แยกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะครับนี่กลุ่มนี้ ก็หากินอยู่ส่วนนี้ อีกกลุ่มหนึ่งอยู่อีกกว้างทาง อีกกลุ่มหนึ่ง ก็อยู่อีกย่อมหนึ่งนะครับนะ3-4กลุ่มแล้วตอนนี้นะครับ และสถานภาพก็น่าว่าจะแยกตัวกันออกไปเพื่อสร้างอาณาเขต รอคอยที่จะมีการผสมพันธุ์ แต่ก็ควักไข่ เติมใหญ่ขึ้นมาพาคุยเคี้ยนะครับ สังเกตจากอาการนี่แยกกลุ่มกันแล้วนะครับแยกกลุ่มกันแล้ว ช่วงหลายวันก่อนมีการหยิกจิกตีกันอยู่มั่ง แต่ว่าตอนนี้ก็ ตัวที่เป็นผู้หญิงย้ายชนะก็ได้ครองพื้นที่บริเวณนี้ ก็ส่วนที่ว่าเป็นร่องๆก็ ปลีกตัวออกไป สร้างอาณาเขตพื้นที่ไปอีกย่อมหนึ่ง นะครับ ส่วนที่ออกไปห่างๆก็ติดตามดูแลไม่ทั่วถึงก็บางทีอาจจะมีอันตรายมั่ง ก็ธรรมดานะครับนะธรรมดาในเมื่อเราสอดส่องดูแลไม่ทั่วไม่ถึง อาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นได้ นะครับ มีแมวป่า มีตัวพังพอน จอนฟอน อะไรที่ก็เรียกกัน พังพอน มีเหยี่ยวนะครับนะ ก็หยิกจิกตี กันนะครับ มาเป็นธรรมชาติของสัตว์นะครับนะ เป็นธรรมชาติ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติของเขา เราก็ดูแลตามที่เห็นตามที่ยังตามที่มี ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ ขอให้ทุกคนทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะครับ ก็ขอสวัสดีครับผม